ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบอกว่าจะเป็นร,รัสเซียยูเครนและจีนกับไต้หวันทุกครั้งจะแสดงให้เห็นการแบ่งฟักแบ่งข้างชัดเจนขึ้นระว่างมหาอำนาจด้านตะววนตกและแตะเวนออกและการสมบรงบห้อมกันขอบบดดาประเทศมหาอำนาจและพันธมิตรนั่นจะได้รับความสนใจเป็นยั่งยิ่งเพราะแสดงให้เห็นแสนยานุภาพของแต่ละฝ่ายที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้โดยล่าสุดมีรายง,งานว่า ทางการจีนได้ตัดสินใจส่งทหารไปรัสเซียเพื่อเข้าห่วมปฏิบัติการการซอมฮบวอสต็อกที่ประเทศรัสเซียถือว่าเป็นครัง้งทำมิตที่ทางการจีนตัดสินใจส่งทหารไปเข้าห่วมการซอมฮบแต่ยืนยันชัดเจนว่าการส่งทหารไปในครั้งนี้บได้เกี่ยวกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในภูมิภาค่ดย่างใดโดยการหุ้มซ้อมฮบที่รัสเซียในครั้งนี้นอกจากจีนแล้วยังมีทรัพันธมิตรของรัสเซียอื่นๆก็เข้าห่วมโดยเฉพาะเม่นอินเดีย มองโกเลียเบลารุสทาจิกิสถานคณะที่กระทรวงการตั้งประเทศของจีนยืนยันว่าถึงแม้นว่าจะส่งทหารเข้าห่วมการสมมอบแต่กบฏเรม,มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศรวมไปถึงความขัดแย้งในภูมิภาคในปัจจุบันเพราะการสมมอบดังกล่าวก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในโค้อตกลงทวิภาคีระหว่างจีนและเซียโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อกระชับสายสัมพันธ์และความห่วมมือระหว่างกัน และเ่อแสดงเป็นพันธมิตรกับกองทัพของบรรดาประเทศที่เข้าห่วมการฝึกซ้อมยกระดับความห่วมมือทางด้านยุทธ,ธวิธีและเสริมสร้างความสามารถต่อภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นโดยรัเสเซียได้ประกาศแผนซ้อมหอบวอสต็อกขึ้นระหว่างวันที่30สิงหาจนไปฮอดวันที่5กันยาที่จะมาถึงนี้โดยระบุว่าจะมีกองกําลังตั้งซ่าดเข้าห่วมด้วยการซ้อมหอบพมการครั้งสุดท้ายได้เกิดขึ้นในเมื่อปี2018ที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นขัง้งแทบอิทที่จีนได้ส่งกําลังทหารเข้าห่วมในการส้มฮบครั้งนี้การส้มฮบจะแบ่งออกเป็นหลายรูปแบบใน13พื้นที่ทางด้านตะวันออกของรัสเซียโดยสหรัฐก็บอกว่านี่ถือเป็นการส้งฮบห่วมกันที่มีความเกี่ยวข้องกับหลายประเทศไม่เพียงแต่รัสเซียและจีนเท่านั้นซึ่งหลายประเทศที่เข้าห่วมการส้งฮบในครั้งนี้ก็เคยเข้าห่วมส้มฮบแลกเปลี่ยนกับทางทหารของสหรัฐเป็นประจำเส้นเดียวกันเพราะฉะนั้น ก็จะบริตคิามหมายการซ้อมพบในครั้งนี้ว่าจะมีผลกระทบกับจุดยืนของสหรัฐแต่อีกด้านหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับจีนที่มีขึ้นในช่วงนี้ก็ถือว่ายัางสร้างความกังวลใจให้กับสหรัฐบ่อน้อยเพราะว่าวิสัยทัศน์ทางสองประเทศที่ฝักไฟนั้นสหรัฐเบิ่งว่ามันขัดแย้งกับระบบเสรีนิยมได้ยังใดก็ตามทางสาหรัฐยังบ่ทันเห็นว่าจีนได้ยื่นมือเข้าไปช่วยรัสเซีย ในการเลี่ยเลียงมาตรการการคว่มบ้าจากประเทศตะวันตกอย่างเปิดเผยหรือส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารให้กับทางรัสเซียในการปฏิบัติการทางการทหารกับยูุ่คเพนในครั้งนี้ทางด้านประเทศไต้หวันเองก็ได้จัดการ้อมฮบขึ้นเส้นเดียวกันโดยการ้อมฮบครั้งนี้ได้เกิดขึ้นในบริเวณฐานทัพอากาศหัวเหลียนซึ่งอยู่ทางด้านตะวันออกของเกาะไต้หวันโดยการแสดงการจัดอาวุธนัดทั้งปืนป้องกันอากาศ ระบบป้องกันอาวุธเทียนโกงสและยังมีเครื่องบินขับไล่ F-16 นำมาหุ่มในครั้งนี้ด้วยและขฆอกกระทรวงป้องกันประเทศไต้หวันยังได้ออกมาประนามการซ้อมฮุบของจีนก่อนนานีา่าเป็นการคุกขามพื้นที่ของไต้หวันและคอยจะทำลายเสรีภาพในพื้นที่ภูมิภาคแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เจะให้ทางทานไต้หวันเกมคอมพอมทักษะและเพิ่มประสิทธิภาพในการสู้รบได้หลายขึ้น ฐานทัพอากาศหัวเหลียนถือได้ว่ามีความสําคัญต่อความมั่นคงของไต้หวันเพราะว่าตลอดเส้นสุโมงของทุกวันจะต้องมีนักบินประจําการย่างน้อยสองคนที่พร้อมจะบินขึ้นได้ตลอดเวลาภายใน6นาทีหลังจากได้รับคําสั่งนอกจากทางด้านหารแล้วล่าสุดกระทรวงการค้าของจีนคัดค้านการจรจาก,กับไต้หวันเพราะจีนยังคงยืนยนันชัดเจนว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนและ พร้อมที่จะใส้ทุกมาตรการที่จําเป็นในการปกป,ป้องอธิปไตยและความมั่นคงของจีนโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากสหรัฐและไต้หวันได้ประกาศออกมาว่าจะเริ่มต้นการเจรจาก,การค้าห่วมกันอย่างเป็นทางการภายใต้แนวคิดลิเลิมใหมโดยกระทรวงการค้าจีนก็บอกว่านโยบายจีนเดียวเป็นข้อกําหนดเริ่มต้นสําหรับให้ไต้หวันมีส่วนห่วมในความห่วมมือระวางเศรษฐกิจกับต่างประเทศ ซึ่งความเคร่งตึงระหว่างจีนและสหรัฐนั้นก็ได้เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในสมัยของโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีและได้มีการแบนสินค้าและขึ้นภาษีสินค้าระว่างกันจนนําไปสู้สิ่งที่เอิวมาสงครามการค้าและครั้งนี้ก็ได้เกิดขึ้นอีกภายหลังที่ประธานสภาสหรัฐนางแนนซี่เพโลซีเดินทางเยี่ยมยามไต้หวันในช่วงที่ผ่านมานอกจากนี้ทางด้านกองทัพอากาศของเยอรมันเองก็ได้มีการส่งฝูงบินฮบ เข้าฮ่วมในภารกิจทางการทหารในอินโดแปซิฟิกเป็นขั้งแถบอิดได้แก่เครื่องบินขับไลยูโรไฟเตอร์จำนวนหลำเครื่องบินเอซ0 0 m ยจำนวน4ี่ลำและเหือบรรทุกน้ำมันเอ3 0จํานจำนวน3าลำจากฐานทัพอากาศนูเบิกเพื่อเดินทางระยะทาง200หมายไมล์หรือประมาณ100 0 0กิโลเมตรแล้วจะแวะพักที่อาูดาบีและประเทศสิงคโปร์หลังจากนั้นจะเข้าห่วมการ้อมฮบที่ประเทศออสเตรเลีย โดยการรวม้มมอบในครั้งนี้ได้แก่เยอรมันสิงคโปร์ออสเตรเลียเกาหลีใต้และประเทศญี่ปุน่นโดยออสเตรเลียเป็นเจ้าภาพและจะจัดขึ้นในทุกๆสองปีโดยการสมมอบได้เริ่มต้นขึ้นแล้วตั้งแต่วันที่19สิงหาที่ผ่านมาจนฮอดวันที่9กันยายนที่จะมาถึงนี้ซึ่งทุกไฟายก็อ้างว่าการ้อมอบเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะได้โสดแสรญยางุภาพให้ทั้งโลกได้เห็นถึงขีดความสามารถในการสู้ฮบ และยังได้ฝึกซ้อมทางการทหารอาวุธยุทโธป,ปกรณ์ให้ชำนานหากเกิดสถานาการณ์จริงขึ้นก็จะสามารถรับมือได้นั่นเองถ้าท่านผู้ชมมาคลิปของเฮาก็จะลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งดันข้างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับซ่องของเฮาในการสร้างคลิปไม่ๆมออกาให้าท่านผู้ชมทด้รับชมกันต่อไปหรือท่านผู้ชมท่านใดอยากให้เรานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับมูนี่สบายดี